ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ฝืนไม่มี มีไหมคนถ้าผัวรู้ว่าตน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามา
เอ้วันนี้ดีใจมากเลยมาเจอน้องเพลงพี่ออฟแล้วก็พี่ลูกเอ้เจ้าบ้านเจ้าจอก็ลือกันตัวไม่แล้วอ่ะหน้าตาสวยอิ่มเอิบ
ค่ะ
จะสวย
ขึ้น
ไอ้ยา
คืนไงเธอค่ะ
โอ้และที่สำคัญเลยคืองานปังกันมากเลย
ที่สุดค่ะ
เนี่ยหาคิวยากนะว่างมาพบกันเนี่ย
มาค่ะ มัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ส่วนฉันนะไปทำปากกระจับมาแล้วก็ทำตาสองชั้นคือรับทรัพย์มาค่ะค่ายของออนไลน์คือปังมาก
มัน
น้องเจ้านี่
เขาทำตามโมเดลใช่
น้องเร่งตามเลยไม่ว่าหมอคะขอแบบพี่เบนจาริยาค่ะ
เออ เออ
ก็บอกก็ตัดมาทุก ว้าวพี่ว่านี่แบบคนตักกระตักนะไอ้อ่านกามาก็จะได้ไปจอชุมพรลาว
เออ เออ
ตาตรงฉัน
ปังมากปังมาก
แล้วรู้ไหมสิ่งที่ฉันนาเป็นที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ
อะไรพี่
หน้าผากค่ะเห็นไหมคะหน้า
โอ้
ใช่
ผากรับทรัพย์จมูกทรงสวยเพราะอะไรคะ
โหเฮงดีมาก
เพราะเนรมิตได้
ก็แรกแบบงงเงงไม่กันเหรอ
อะไรนะ
งงเงง
งูเฮงงูเฮง
โง เงงงเงง
ขออีกรอบนึงค่ะ
งงเงง
โอเค
หลายคนบอกว่าเพื่อนนี่นาเด็กเจ้านี่บอกว่านี่เจ้านายโยมากกว่าเพื่อนแต่เจ้านาเด็กเลยมาปากกระจับเลยมันช่วยได้
จริง
ใช
จริงๆนะ
่
ช่วยได้ค่ะ
ถ้าขยับแบบปากแบ๊วๆนะจุ๊บอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
ทุกบทาลิปทุกมันคุณน้องแต่หน้ามันจะขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
หมดเลยทุกนาเรียวหมกก้อนจะมีกรามเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทุกบนาเรียวปากกระจับ
เขาบอกว่าปากกระจับอะถ้าฉีดอะให้เป็นตรงอะน่าจะดูเด็กขึ้น
ใช
ใช่
่
จริง
ที่สำคัญเลยทำให้เราเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นกลองแล้วก็ดูดีมาก
ๆมัน
เดินตรงตอมช่วยขึ้นว่าเดิมแล้วและนี่ก็น้องทำข้าง
ข้างกันที่ Nalinclinic Nalinclinic กลามที่ตีหน้าได้เรียวเล็กเป็นรูปตัววีมัน
อ่ เออ
Nalinclinic
เออ
ทีเนียนเขาบอกว่าหน้าเราเนี่ยคือมาแบบไหนเขาก็จะจัดให้ตามที่แบบว่ารูปหน้าโครงหน้าเดิมไม่ใช่ว่าทำให้หน้าเหมือนกันทั้งหมดคือไม่ใช่
ใช่ ค่ะ
เขาจะปรับปรุงหน้า
เฮงด้วยแล้วก็เข้ากับหน้าเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเอาแล้วบอกตัวตรงนี้พี่ลูกคือผู้ชายแต่ตอนนี้คือหน้าเป็นรูปผู้หญิงไปแล้ว
ด้วย ละมุนม
คนยิ่งค่ะคน
พอได้คะ
าก
ยิ่ง
เขาจะเติมทีละนิดเติมทีละนิดเติม
แก้ไข
ความสมดุลกับหน้าเรา
มารุ่นแล้วราคาโบโบแล้วก็คุณภาพ
ค่ะ
มากๆ
ราคาไม่โรแต่โปรเน่นค่ะ
เอา
Nalinclinic ที่
แล้วก็รวมถึง
โปรแน่นมาก
โจทย์
พีพีในคลินิกนี่คุณหมออะไรคือแรงดีบริการดี
ดูแลดีมาก
มัน
มากค่ะอันนี้
เราชอบมาเพราะว่าต้องไปปรับรูปหน้าทุกทีนี้ไปไหนเขาก็โยกเขาก็ทัก
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วถึงมันจะเป็นเทรักนะเรื่องโงเห้งนี่เป็นเรื่องที่
ใช่
ใช่ใช่
สำคัญมากพี่น้อง
ถูก
อ่า
ค่ะ
ต้อง
ใช่พอเราหน้าว่าหน้าดีขึ้นหน้ายุหน้าเมตตาได้ดูคนก็จะเมตตาเราด้วยมันก็จะเสริมให้เราเนี่ยเฮงขึ้นปัง
ถ้าเรา มัน เป๊ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นการงานการเงินเราก็จะเจริญขึ้น
ถูกต้องเลย
ใช่
ค่ะถ้ายักษ์ช่วยยักษ์เก่งยักษ์ปังมาเลยนะคะนรินทร์คลินิก
Nalinclinic
คลินิกค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ